สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยหุ้น ที่มีโอกาสทำ Ceiling ภายในวันนะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับ มันจะทำ Ceiling หรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูว่าหุ้นแบบไหนที่มีโอกาส Ceiling นะครับ ก็ข้อแรกเลยนะครับ ราคาต่อหุ้นต่ำ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ วันนี้หุ้นปรับตัวสูงตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะมีพวกที่ราคาต่ำๆครับ ไม่เกิน สิบ บาท ยกเว้นหุ้น U เนี่ยนะครับ เราจะไม่เล่นนะครับ มาดู โอเชียน นะครับ ที่ทำ Ceiling ราคาอยู่ที่บาท สามสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เหตุผลที่ราคาต่อหุ้นต่ำเพราะว่ามันมีจิตวิทยาในการปรับตัวขึ้นของราคานะครับ เพราะว่าสมมุติหุ้นราคา หนึ่ง บาท ปรับตัวเป็น สอง บาท เราก็ยังมองว่าถูกนะครับ ไม่เหมือนกับหุ้นปตท ห้าสิบเอ็ด บาท ถ้าปรับตัวขึ้นไป หนึ่งร้อย บาท เรามองว่าแพง ทั้งๆที่การปรับตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน จาก หนึ่ง บาทไป สอง บาท จาก ห้าสิบ บาทไป หนึ่งร้อย บาท นะครับ มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ ต้องเลือกหุ้นที่ราคาถูกๆนะครับ ก็คือราคาต่อหุ้นต่ำ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือหุ้นที่เศษสตางค์อย่างเงี้ย เราจะไม่เล่นนะครับ เราจะไม่เทรด แล้วก็หุ้นที่ต่ำกว่าบาทก็มีความอันตรายเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่ หนึ่ง บาทขึ้นไปจนไม่เกิน สิบ บาทนะครับ ข้อที่สอง Market Cap ต่ำ หรือมูลค่าทางการตลาดที่ต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ Ocean อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสกรณีตัวอย่างนะครับ อ่า มีหุ้นอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าล้าน ราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ Market Cap อยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันล้านนะครับ ก็ประมาณตีไปสักประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ก็กำลังดีครับ ไม่เยอะเกินไป Market Cap ต่ำนี่ส่งผลต่อการใช้เงินนะครับ ใช้จำนวนเงินในการลากหุ้นจะเอาขึ้นหรือจะเอาลงนะครับ ข้อต่อไป Free Float ต้องน้อยนะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ Free Float อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ถือว่า กำลังดีครับ Free Float คือจำนวนหุ้นที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เราลองมาคำนวณดูนะครับ ว่าตอนนี้มีจำนวนหุ้นอยู่เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุด แปด เปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ ตีไปสัก สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านหุ้น นะครับ เนาะ ตอนนี้มีหุ้น Free Float น้อย หุ้นเบานะครับ สามารถควบคุมจำนวนหุ้นได้ง่าย ข้อต่อไป มีประวัติการ Ceiling มาก่อน อันนี้เราต้องดูจากพฤติกรรมเก่าๆของเขานะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นมุมมองหนึ่ง นะครับ ที่ผม ติดตามมานะครับว่า หุ้นที่มีโอกาส Ceiling มันจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ก็อย่างเงี้ยครับ วันนี้ ก็ Ceiling อย่างเงี้ยครับ แท่งเขียวๆอย่างเงี้ย Ceiling นะครับ เมื่อวานก็เกือบจะ Ceiling นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน เกือบจะ Ceiling อีกวันเปิดโดดเกือบ Ceiling แต่ว่ามันมีประวัติ วัน วันที่ Ceiling อีกวันนึง ขึ้นไปนิดหน่อย แล้วก็ ตบลงมานะครับ แล้วก็โรยลงมา วันนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเอาแบบว่าวันนั้นให้ Ceiling แล้วเราเข้าลงทุนให้ทันนะครับ ทำไมผมถึงมองว่ามันมีโอกาส Ceiling เพราะว่า เมื่อวันก่อนหน้านะครับ วันก่อนๆเขามี volume trade กันที่ ไม่เกินหนึ่งล้านนะครับ บางวันก็ สองแสนกว่านะครับ เอาเฉลี่ย หกเจ็ด ล้านนะครับ หกเจ็ด ล้านหุ้น อันนี้พีคสุดๆก็ สามสิบ ล้านนะครับ แล้วเมื่อวาน เมื่อวานเกิดการ volume เข้านะครับ หุ้นที่จะมีโอกาส Ceiling ผมให้อีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือมี volume เข้านะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มี volume ในการซื้อนะครับ ราคามันก็จะไม่ไปนะครับ นี่ครับ เมื่อวาน จุดที่เราควรจะเข้าคือ จุดที่มัน breakout นะครับ ก็คือบริเวณ หนึ่ง บาทนะครับ เกือบเกือบหนึ่งบาท เพราะว่ามันมี volume เข้าตรงนี้นะครับ มีการสะสม ในกรอบนะครับ ช่วงก่อนหน้ามีการเปลี่ยนกรอบนะครับ นี่เนาะ เป็นฐานของราคานะครับ ที่ แปดสิบ ตังค์นะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปได้นะครับ ตรงแท่งนี้แล้ว volume volume เล่นร้อยกว่าล้านนะครับ ซึ่ง volume เยอะกว่า ชุดข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปตรง ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้นะ คือมันมี มีวี่แววมาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วครับ วันที่ สิบเอ็ด ตอนท้ายตลาด มีการปิดบวกขึ้นมานะครับ แล้ววันที่ สิบสอง ตอนเช้ามี volume เข้า ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เปิดตลาดมา แล้วมีการยืน ยืนในโซน โซนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่มีนัยยะยืนแล้วก็มีการพักตัวนะครับ โซนบริเวณ เก้าสิบ สตางค์นะครับ เก้าสิบแปด สตางค์ แล้ว ถ้าใครเฝ้าหน้าจอก็จะได้ ราคาประมาณนี้นะครับ เก้าสิบแปด สตางค์ มีการยืนแล้วก็ มี volume ซื้อเข้ามานะครับ อันนี้คือต้นทุนที่ดีที่สุด นะครับ โดยสรุปแล้ว หุ้นมี volume เข้านะครับ แล้วก็เบรกกรอบ เบรกกรอบขึ้นมาได้ ก็ เป็นจุดที่ พวก DayTrade หรือว่าพวก เล่น เล่นเก็งกำไรในวัน มักจะให้ความสนใจนะครับ ก็เลยซื้อ ซื้อขึ้นมา แล้ว มีการไล่ราคาขึ้นไป ตอนช่วง หนึ่ง บาทนี่ยังมีการมา test นะครับ test แล้วไม่หลุด แล้วก็ volume เข้ามากมายเลยครับทีนี้ แล้วก่อนปิดตลาดของเมื่อวานวันที่ สิบสอง เนาะ มีการทิ้งลงมา ถ้าใครทุน หนึ่ง บาทอย่างเงี้ย ก็สบายใจได้นิดนึงว่าถ้าอีกวันนึง ปิดต่ำหรือว่าปิดใกล้ๆ หนึ่ง บาท เสมอตัวหรือว่าได้กำไรนิดหน่อย แต่ว่า อีกวันหนึ่ง ที่มาทำ Ceiling ไม่มีใครรู้ครับว่าจะมีการ Ceiling อีกวันหนึ่ง เพราะว่า มีการประกาศ ติด Cash Balance นะครับ Cash Balance ห้าม Net Settlement หรือว่าห้ามใช้บัญชี Margin นะครับ แต่ว่าหุ้นนี้มีความร้อนแรงครับ เพราะว่า มีการ ปล่อยข่าว นะครับ มีข่าวมาสนับสนุนนะครับ นี่ครับ ข่าวก่อนหน้า นะครับ ตอนเช้านะครับ ตั้งแต่ตอนเช้าเลย โอเชียนพุ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ พุ่งจากวันที่ สิบสอง นะครับ หลังประกาศเพิ่มทุน นะครับ ก็ผมให้อีกอันนึงก็คือ หก เกณฑ์ก็คือ ข่าวดีนะครับ สนับสนุน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็มาสรุปกันนะครับ ข้อแรกเลยก็คือราคาต่อหุ้นต่ำ หลีกเลี่ยงหุ้นที่เป็นเศษสตางค์นะครับ ก็เอาตั้งแต่ หนึ่ง บาทไปจนถึง สิบ บาทกำลังดีนะครับ Market Cap ต่ำ ก็ ราวๆ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ หนึ่งพัน ล้านกำลังดีนะครับ ใช้เงิน ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กับ Free Float นะครับ Free Float น้อยๆนะครับ ก็คือ ไม่เกินสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ก็กำลังดีเนาะ อันนี้หุ้นตัวนี้มี หนึ่งร้อย หุ้น แต่เอามาให้เราหมุนเวียนให้รายย่อย หกสิบ หุ้น อย่างเงี้ยครับ เปอร์เซ็นต์ Free Float อันนี้มีประวัติ Ceiling นะครับ ก็หุ้นก็ต้องมีการ Ceiling มาก่อนนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมเดิมๆ ก็จะแสดงออกมานะครับ ตามนิสัยของหุ้นนะครับ ข้อ ห้า มี volume เข้า ก็คือ ถ้าเราไปดู เปอร์เซ็นต์ เอฟ หก นะครับ เอฟ หก ตรงหน้า e-finance เปอร์เซ็นต์ compare average volume five ก็จะ มีเพิ่มเข้ามาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหุ้นที่มีการ Ceiling จะ volume จะเข้าเป็น พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราต้อง ศึกษาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ volume เข้าอย่างเช่นปกติเล่นกันที่ หนึ่งแสน แต่วันที่หุ้นจะ Ceiling เปิดเช้ามามีการเล่นกันหลักล้านแล้วอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่จะ Ceiling ก็จะมีสูงนะครับ ข้อ หก ก็จะเป็นข่าวดีสนับสนุน ก็มีข่าวมา support นะครับทำให้ รายย่อยหรือว่าพวก DayTrade เข้ามาสนใจกันเยอะมาช่วยกันดันหุ้นนะครับ และผมแถมอีกข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ต้องเป็น เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ คือ Timing Timing แล้วก็จังหวะที่ดีนะครับ Timing ที่ดีหมายความว่า สมมุติตลาด ลบ สิบ จุด ยี่สิบ จุด แต่มีหุ้นตัวหนึ่งหุ้นตัวเล็กๆ ยืนแข็งกว่าตลาดอย่างเงี้ยครับ เราให้เราเฝ้าจับตาว่ามันมีโอกาส Ceiling ไหม และก็มีการเล่นราคามา ช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเช้า สิบ โมงถึง สิบโมงครึ่ง ช่วงก่อนปิดตลาด สี่โมงถึง สี่โมงครึ่งอย่างเงี้ยครับ อีกวันหนึ่งอาจจะ Ceiling ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงมุมมองหนึ่ง ที่ ผมได้เฝ้าติดตามดูนะครับ สำหรับการวางกลยุทธ์ซื้อขายก็แล้วแต่การวาง Money Management ของแต่ละท่านนะครับ